ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผม เย็นนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เหลือแค่ชูเสื้อ ลือหนัก บีจี เปิดดีลคว้าตัวดิโอโก้มาล่าตะข่ายได้แล้ว โดยกันนี้นะผมดิโก้หลุยส์ซันโตนะครับเตรียมย้ายมาค้าแข้งในไทยลีกหลังมีข่าวที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั้นสามารถตกลงสัญญาและก็ปิดดีลได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจ่าฝูงแข่งศึกไทยลีกหนึ่งนั้นตกเป็นข่าวนะฮะสามารถปิดดีลคว้าตัวดิโอโก้หลุยส์ซันโตกองหน้าฝีเท้าจัดจ้านของยะโฮดารุนทักซิมเข้าสู่สโมสรได้เป็นที่เรียบร้อยโดยแข้งรายนี้จะย้ายมาร่วมชายคาลีโอสเตเดียมในช่วงของตลาดซื้อขายนักเตะรอบสามราวช่วงเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งหัวหอกวัยสามสิบสามปีคนนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางกระต่ายแก้วมาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วงพักเบรกหนีไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ที่สุดแล้วทาง บี จี เนี่ยก็เลือกที่จะรอให้สัญญาณของแข้งรายนี้หมดสิ้นกันไปนะฮะกับยะโฮดารุนทักซิมซะก่อนซึ่งในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้สอดคล้องกับฟุตบอลมาเลเซียซุปเปอร์ลีกปิดฤดูกาลพอดิบพอดีทำให้ภารกิจของหลุยส์ซันโตเหลือแค่บอลถ้วยกับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแรกเท่านั้น ล่าสุดมีรายงานมาว่า บี จี สามารถบรรลุข้อตกลงปิดดีลคว้าตัวดิโอโก้ได้เป็นที่เรียบร้อยทั้งค่าเหนื่อยและก็โบนัสต่างๆเหลือเพียงแค่เจ้าตัวนั้นเดินทางมาเปิดตัวทางสโมสรเท่านั้นซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจับตามองอย่างแน่นอนนะฮะ ของตลาดนักเตะไทยลีกรอบสุดท้ายทำให้เจ้าตัวได้ร่วมงานกับทางอันเดสตูเยสเพื่อนเก่าสมัยปราสาทสายฟ้าอีกคนด้วยสำหรับดิโอโก้นั้นนับเป็นอีกหนึ่งตำนานของไทยลีกในช่วงที่ค้าแข่งกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด ก็เฉพาะในลีกเนี่ยเล่นถ้วยแชมป์ได้ทั้งไทยลีกสามสมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยลีกคัพสองสมัยไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพสองสมัย แม่โขงคลับสองสมัย และก็พรีเมียร์คัพหนึ่งสมัยนั่นเองโอ้โหเป็นว่างานนี้นับถอยหลังดีลของทางดิโอโก้หลุยส์ซานโตคนนี้ได้เลยนะครับกับทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดพี่แกจะโหดไปไหนเนี่ยผมว่างานนี้เอาแชมป์ไปเลยดีกว่าไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สี่ทางเลือกกวินนายด่านทีมชาติไทยตัดสินใจครั้งสำคัญที่ญี่ปุ่น โดยกันที่ทางกวินกำลังใกล้จะหมดสัญญากับทางคอนซาเลซัปโปโรและก็มิชาเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ถึงไม่ให้ผู้รักษาประตูของไทยได้พิสูจน์ตนเองบ้างเลยนะฮะแต่ทั้งที่ฤดูกาลนี้ไม่มีทีมตกชั้นเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำไปที่ทีมจะได้ทดสอบตัวผู้เล่นแต่สำหรับทางมิชานั้นกลับไม่เลือกที่จะทำเช่นนั้น โดยเลือกโคจิโร่นาคาโนะที่มาซ้อมกับทีมเพียงแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นเบียดกวินหลุดทีมแล้วดันผู้รักษาประตูจากทางมหาวิทยาลัยโฮเซคนนี้ขึ้นมามือหนึ่งแทนและโคจิโร่ก็ถูกส่งลงสนามบนเวทีเจลีกไปแล้วกว่า สาม นัดติดต่อกันโดยเรามาดูกันดีกว่าว่าสี่ทางเลือกที่ทางกวินนั้นจะสามารถเลือกได้เนี่ยถ้าเกิดว่าหมดสัญญาแล้วจะทำยังไงกันต่อไปเริ่มจากหนึ่งนะฮะทางเลือกแรกกลับไปร่วมทีมกับ โอ เอช ลูเวน โดยกวินเนี่ยยังมีสัญญายาวกับทาง โอ เอช ลูเวนอยู่นะฮะในลีกสูงสุดของเบลเยียมแต่หากกลับไปนี่อาจจะเป็นผู้รักษาประตูมือห้าของทาง โอ เอช ลูเวนเพราะตอนนี้พวกเขามีผู้รักษาประตูระดับดีกรีทีมชาติถึงสี่คน ต่อมาข้อที่สองก็จะเป็นอยู่สู้ต่อบนถิ่นซัปโปโรเพื่อพิสูจน์ตนเอง โดยกวินนะผมมีสัญญากับทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะถึงปลายเดือนธันวาคมนี้โดยเจ้าตองกวินคนนี้ต้องพิสูจน์ตนเองและก็ลุ้นขยายสัญญากับทางซัปโปโรอยู่ต่อและก็สู้เพื่อยึดตำแหน่งตัวจริงจากทางโคจิโร่นากาโนะเด็กมหาวิทยาลัยโฮเซอิและก็ซูกิโนะนายดันญี่ปุ่นวัยสิบหกปี ต่อมาทางเลือกที่สามก็จะเป็นไปเริ่มต้นกับเจลีกสอง โดยเจ้าตองนี่อาจจะเลือกไปคุมเสาในเจลีกสองซึ่งมีข่าวกับทางทีมกิราวันคิตะคิวชูที่กำลังอยู่ในโซนหัวตารางในขณะนี้และมีโอกาสสูงที่จะได้เลื่อนชั้นไปเล่นบนเวทีเจลีกหนึ่งซึ่งหากเจ้าตองคนนี้มาที่นี่โอกาสยึดเป็นมือหนึ่งก็มีสูงเนื่องจากกิราวันคิตะคิวชูกำลังจะหมดสัญญายืมตัวกับทางเคนโกะนากาอินายด่านคนสำคัญของทีมที่ยืมมาจากมาซึโมโตะยามากะและก็ได้เล็งไปที่กวินเพื่อจะเข้ามาทดแทนพวกเขา ต่อมาก็เป็นทางเลือกสุดท้ายกลับสู่ไทยลีกตัวจริงแน่นอนระหว่างที่กวินนั่งสำรองที่ญี่ปุ่นถึงแม้ว่าแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยแต่บิ๊กทีมไทยลีกอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ก็รู้ถึงศักยภาพของนายด่านทีมชาติไทยรายนี้และตำแหน่งนี้ที่ยังขาดสำหรับสิงห์เจ้าท่านั้นเจ้าตองอาจจะต้องเลือกย้ายคัมแบ็กสู่ไทยลีกแล้วไปลุ้นแชมป์ที่สนามแพสเตเดียมเอานั่นเอง สุดท้ายแล้วดีลของกวินจะเป็นเช่นไรต้องรอลุ้นติดตามกันต่อไปครับ อ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะกวินธรรมสัจนันท์ของเรานะผมก็เริ่มมีทางเลือกมากมายเพิ่มมากขึ้นครับแต่ด้วยที่ว่าทางเลือกนั้นแต่ละทางเลือกเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับเขาก็เป็นได้ในการตัดสินใจว่าจะยังไงกันดี เราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มีโอกาสลุ้นแชมป์ทั้งทีปีนี้ บี จี เอาถึงตายอย่างแน่นอน โดยกันทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะผมชั่วโมงนี้คือฟอร์มฮอตที่สุดในไทยลีกแล้วและเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ยิ่งมีข่าวมาว่าจะได้สองกองหน้าระดับพระกาฬเข้ามาเสริมทัพในเลกที่สองบอกเลยว่าความโหดจะเพิ่มเป็นทวีคูณอย่างกับว่าปีนี้ข้าต้องเอาแชมป์ให้จงได้ โดยงานนี้นะผมฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ผ่านพ้นไปแล้ว แปด นัดด้วยกัน แต่ดูเหมือนว่าเราจะเริ่มมองเห็นเค้าลางของทีมที่จะเป็นแชมป์กันแล้ว ยิ่งข่าวเรื่องการเสริมทัพในเลกที่ สอง ชั่วโมงนี้แล้วด้วย ต่างคนต่างบอกว่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้คงหนีไม่พ้น บี จี ปทุมยูไนเต็ดอย่างแน่นอน โดย บี จี ปทุมหรือชื่อเก่าก็คือบางกอกกล๊าส เอฟ ซี คือหนึ่งในสโมสรบิ๊กเนมของไทยนะฮะ แต่กลับไม่เคยคว้าแชมป์ไทยลีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว ครั้งสุดท้ายที่เป็นแชมป์ไทยลีกต้องย้อนกลับไปสมัยที่เป็นสโมสรธนาคารกรุงไทยนู่นเลยนะฮะ และในทุกๆฤดูกาลทีม บี จี ก็มักจะออกสตาร์ทได้แบบร้อนแรงแบบนี้ และก็มักจะจบด้วยการเป็นจ่าฝูงในเลกแรกได้หลายต่อหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็มักจะไปตกม้าตาย หรือฟอร์มหลุดในเลกที่สอง และหลุดวงโคจรแบบลุ้นแชมป์ไปตลอดเลยก็ว่าได้ ซึ่งแชมป์เมเจอร์รายการสุดท้ายของทีม บี จี หรือบางกอกกล๊าสก็คือแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ ไม่นับการคว้าแชมป์ไทยลีกสองเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มาถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ช่วงก่อนจะเปิดฤดูกาลนะฮะ ผมเองเนี่ยก็ยังไม่เชื่อมาว่า บี จี จะเป็นแชมป์ไทยลีก จนกระทั่งนะผมมาเกิดโควิด สิบเก้า และทำให้ไทยลีกนั้นมีการเปิดตลาดรอบพิเศษ และ บี จี คือทีมที่แสดงให้เห็นชัดเจนมาว่ากูจะเอาแชมป์ปีนี้ให้จงได้ โดยการที่คว้าตัวสารัชอยู่เย็น และก็อันเดสตูเยสเข้ามาเสริมทีม เมื่อได้นักเตะระดับพรีเมียร์ของลีกเข้ามาเสริมในเกมรับ และก็แดนกลางก็ทำให้ทาง บี จี ปิกขึ้นไปอีกนะฮะ ซึ่งณเวลานั้นก็มีการเช่าเรือ เอฟ ซี อีกทีมที่เสริมแบบบ้าคลั่งเหมือนกันในตลาดช่วงโควิด สิบเก้า สองทีมนี้จึงกลายเป็นเต็งหนึ่งและก็สองกับการไล่ล่าแชมป์ในซีซั่นนี้ แต่พอฟุตบอลไทยลีกกลับมารีสตาร์ทจากที่มีอยู่ สามถึงสี่ ทีมนะฮะ บวกกับทรูแบงคอกช่วงนั้นที่ฟอร์มร้อนแรง รวมทั้งราชบุรี และอาจจะติ่งบุรีรัมย์เอาไว้ด้วยกับอีกทีมนะฮะ แต่ไปๆมาๆนั้นตอนนี้ผมคิดว่ามันเหลือแค่ทีมเดียวแล้ว นั่นคือ บี จี ปทุมอย่างแน่นอน ถ้าดูที่ขุมกำลังตอนนี้ทาง บี จี ก็ถือว่ามีขุมกำลังที่พร้อมที่สุดนะฮะ ทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้ตั้งแต่หลังถึงข้างหน้า แต่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจุดอ่อนเดียวของ เดอะแรบบิท ก็คือกองหน้าตัวจบสกอร์นี่แหละครับ ที่ยังไม่มีกองหน้าที่ไว้ใจได้ ทั้งทั้งที่ในเวลานี้มีกองหน้าเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสุรชาติสารีพิมพ์ เจนรบสัมภาวดี น็อตชารู อีราน ซิโรจน์ฉัตรทอง และก็มิตสึรุมารุโอกะ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ว่ามีชื่อนะฮะ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวที่จะฝากผีฝากไข้ไว้ได้นั่นเองทำให้ตอนนี้ทีมบริหารของ บี จี จึงพยายามจะไล่ล่ากองหน้าระดับท็อปเข้ามาสู่ทีม เพื่อให้ขุมกำลังมัน perfect มากกว่าเดิม และตอนนี้ทุกอย่างมันก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากที่เหมือนความฝันมันกำลังจะเกิดขึ้นจริง นั่นคือการดึงตัวจิโก้หลุยส์ซานโต นักเตะที่เก่งที่สุดในไทยลีกที่เคยมีมากลับมาค้าแข้งในเมืองไทยกันอีกครั้ง ตอนแรกก็แค่ข่าวลือนะฮะ แต่ตอนนี้มันกำลังจะเป็นจริง เช่นเดียวกับในรายของธีรศิลป์แดงดาที่มีข่าวตอนแรกนะฮะลือเช่นกัน ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นจริงไปด้วย ว่าเจ้ามุ้ยเนี่ยจะกลับมาที่เมืองไทยที่ไม่ใช่ เอส ซี จี เมืองทองนั่นเอง ทั้งสองดีลนี้ที่บอกไปนั้นมันไกลความเป็นจริงเป็นอย่างมากเลยนะฮะที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้ามันไม่เกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมา บอกเลยว่ายากมากเลยที่จะเป็นจริง ตั้งแต่การได้ทั้งสารัชและก็ตูเยสมาแล้ว มันก็คงจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว สำหรับดีลของดิโอโก้และก็ธีรศิลป์นั้น ใครที่ตามข่าวอย่างใกล้ชิด ก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างเรียบร้อย รอแค่เวลาเท่านั้น ที่ทั้งสองคนจะเสร็จสิ้นภารกิจกับสโมสรเก่า โดยกันนี้ดิโอโก้ก็ยังมีโปรแกรมลงเตะ เอ เอฟ ซี Champions League นัดตกค้างกับทางยะโฮซึ่งเจ้ามุ้ยเองก็ยังมีโปรแกรมที่ต้องลงเล่นเจลีกจนจบฤดูกาลในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ทั้งสองคนจะย้ายมาสวมเครื่องแบบ บี จี ปทุม น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้ามันไม่เกิดฟ้าผ่าถล่มแผ่นดินทลายลงไปซะก่อน ถามว่าทำไม บี จี ถึงต้องทุ่มขนาดนั้น ทั้งเรื่องค่าตัวและก็ค่าจ้างมหาศาลของสองคนนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าคำว่าแชมป์ไทยลีกนั่นเอง โดยกันนี้คุณประวินพิรมภักดีเทคโอเวอร์สโมสรกรุงไทยมาเป็น บี จี ก็สิบกว่าปีแล้ว เป้าหมายสูงสุดก็คือแชมป์ไทยลีกที่ยังไม่เคยได้นี่แหละครับ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสที่จะไปให้ถึงจุดนั้นได้ทำไมจะไม่ทำล่ะครับ นี่จึงกลายเป็นมาพิมหาโปรเจกต์ของทีม บี จี ที่ทุ่มสุดตัวแบบเอาเป็นเอาตาย เพื่อทำให้ทาง บี จี ปทุมนั้นเป็นแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ให้จงได้ และบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการปรับตัวนะฮะหรือการเล่นให้เข้าระบบทั้งดิโก้และก็เจ้ามุ้ยเนี่ยเข้ามาก็ลงเล่นได้เลยซึ่งนักเตะระดับนี้เนี่ยแล้วก็ บี จี จะกลายเป็นกระต่ายติดปีกที่ทีมไหนก็หยุดไม่อยู่แล้วและผมก็มั่นใจมาว่าปีนี้พวกเขาจะเป็นแชมป์ไทยลีกอย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่างานนะผม บี จี นะฮะดูแล้วเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ไทยลีกในปีนี้อย่างแน่นอนยังไม่พอแค่นั้นยังเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวไม่ว่าจะเป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาและก็เดียโก้หลุยส์ซันโตนั่นเองงานนี้ไทยลีกต้องลุกเป็นไฟครับและนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ